แม่เอาเข้าไปอ่ะไป ป้าแตนเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวส่งไลน์ให้พี่อุ๊บ
ชาสี่
แดดเริ่มออกแล้วแดดเริ่มออกแล้ว
แม่ยิ้มหน่อย
แดดออกแล้วแดดออกแล้ว บรรยากาศบน เจดีย์นะครับ
ครับ
วัดด่านพระอินทร์นะครับอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เครื่องได้เนาะเครื่องได้เนาะ
ค่ะขึ้นเครื่องได้ค่ะ
เหมือนไหมเหมือนลูกไหมแม่เหมือนลูกไหม
<coughs> เขาคือพ่อ
พ่อหล่อ
<laughs>
พ่อหล่อ
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
นี่เหมือนฝรั่งเหรอ เหมือนฝรั่งเหรอแม่ตอนแรกนี่ก็แม่ได้ผัวฝรั่ง ลูกมาเหมือนฝรั่ง
พ่อ
มีผัวเดียว
มีผัวเดียว พ่อบ่ได้มาพ่อคน
ผัวเดียว นี่คือแม่ชาไทยแม่ชาไทยมาจากเขมราฐแม่ชาไทย
แม่ชาไทย ชื่อคุณแม่อะไรครับ
มากินข้าวมากินข้าวแม่กินข้าวกันไปกินข้าวกัน
ขอไปกินข้าวไป
ถ้ากลับไม่ทันพี่ก็ตีตั๋วกลับพรุ่งนี้เช้า อยู่อีกวันนึงไปเลย
แคนเซิลตั๋วไปเลย
เลี้ยงไหวไหมคะเลี้ยงไหวไหม
cancel ตั๋วไหม
กลับอุบลได้จะไปส่ง
เหรอ
ไปกลับบ้านไปนอนบ้านคืนหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะอยู่บ้านไหนดีจะเป็นเขยกกอกหรือเขยเขมราช เป็นทุกเขยเลยนะเป็นเขยทุกทั่วเลย ไม่อยากจะทำบุญเยอะๆ
ทันมาไลฟ์พี่โจขอบคุณครับ
ไม่ให้เป็นเคยแล้วให้เป็นสะใภ้เขมราชค่ะ
ไม่เอารับไม่ไหว แต่เดี๋ยวกินข้าวกันนะครับมื้อเช้า ตกลงใครส่ง location ผิดจ่าเอ็มเหรอนี่เคลียร์กันเอง
เคลียร์กันแล้วครับ
เคลียร์กันเองนะจ่าเอ็มส่ง location ผิด
ไม่พี่แหละไม่บอกกันเลยเขาถามว่าอยู่ไหนบอกว่าอยู่รถตู้
ไม่ใช่
ตอบไม่ตรงประเด็น
เขาถามว่าอยู่ถึงไหนแล้วถึงอะไร
เขาบอกให้พี่ขับเร็วๆ
ไม่เป็นไรครับถึงแล้วครับ
เขาบอกพี่อยู่เลยอ่ะไปกินข้าวกัน
ไป
แม่ทานข้าว
เจอแล้วตัวจริงสิ เมื่อคืนนี้เบิ่งในทีวีเห็นคุณ อุ๊บ สอนอยู่หน้าวัด ว่าเห็นอยู่
สวยมากครับ โอ้โหนี่ถ้าปลูกบ้านไว้แถวนี้นะผมว่าสุดยอดเลยบรรยากาศ อากาศเย็นสบายนะฮะ
เห็นคุณลูกคนฟ้อนในเมื่อคืนนี้ดูทีวีฟ้อนถวาย จ้า ยิ้มหวานแต่ป้าแตน
ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะฮะ คุณโจเจอน้ำมนต์พระอาจารย์อาบล้างสวยด้วยค่ะอ๋อขอบคุณครับ <laughs> กดไลค์ให้กันแล้วนะครับเป็นกำลังใจโอ เน็ตที่นี่อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ
สวัสดีค่ะป้าอยู่นิคม
รัก FC คุณโจทุกคนขอบคุณครับ
ป่าน้ำอีหลีว่ะ โอ้ยส้มบ่อยๆอยู่เด้
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ มีคนถ่ายรูปนะฮะ นี่ครับ โอ้นานๆได้มาทีเจอกังหันลมนะ ผมคิดว่าหลายคนคงจะไม่ได้เจอแบบนี้นะฮะ น่าจะมองเห็นนะครับในไลฟ์สดนะฮะ กังหันลม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ตัวนะฮะ กังหันลม13ตัวเลย
เออมันบ่ได้แล้วได้ค่ะ เขาต้องต่อคิวนี่
ให้อาจารย์เคาะหัวให้ด้วยอ๋อครับครับท่านเคยเคาะให้ผมบ่อยนะฮะ เวลาเจอท่านท่านก็จะเรียกผมว่าพี่โจพี่โจนะ
คุณชายอยู่ในเขมราชเลยเหรออยู่ ห่างจากเขมราช2-3 กิโล เขมราชอยู่ใน